สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากเลยนะคะสำหรับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 หวยตัวเต็งเกรงเลข 2 ตัว เลขเด็ดเลข 2 ตัวที่จะเอามาฝากกันค่ะ เอามาให้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดเลข 2 ตัวจะมีเลขอะไรบ้างนั้น ไปชมกันได้เลยค่ะ เลข 2 ตัวตัวแรกค่ะ เน้นๆเลยนะคะ มาละค่ะนี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ หวยมีไม่เยอะนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ดูให้จบด้วยนะคะ ถ้าอยากมีโชคมีลาภร่วมกันค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ เลข 2 ตัวตัวต่อไปค่ะ ตัวแรกค่ะ มาละค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เน้นๆเลยนะคะ เลขเด็ดเลข 2 ตัวค่ะ เอามาให้ชมแบบชัดๆกันเลยนะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ ไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ มาละค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เน้นๆเลยนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ หวยตัวเต็งเกรงเลข 2 ตัว งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ เลขเด็ดเลข 2 ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เอามาให้ชมแบบชัดๆกันเลยค่ะ เลขเด็ดเลข2ตัวนะคะ และเลข2ตัวสุดท้ายค่ะสำหรับงวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนี้ค่ะ เด็ดมากนะคะ ตัวแรกค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เอามาฝากกันในงวดนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้ สวัสดีค่ะ